คุยกับบัญชาโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุยกับบัญชาใน MisterBan กันนะครับเป็นไงครับยามเย็นๆวันศุกร์กันแล้วเนี่ยนะครับโอ้รถลาก็คงจะติดนะครับแหมช่วงนี้ฟ้าฝนมากันเยอะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการขับรถขับลาแล้วก็คงจะรถติดน่าดูกันนะครับทักทายกันแล้วยังนะครับส่งคอมเมนต์กันเข้ามาใน Facebook ของ MisterBan กันนะครับช่วงคุยกับบัญชาเนี่ยเราจะเจอกันตอนเย็นๆอย่างนี้แหละครับพอพ้น5 โมงเสร็จแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องราวน่าเจาะน่าคุยกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเราก็คัดเลือกมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำเพราะฉะนั้นกด like follow แล้วก็แชร์กันเลยนะครับเยอะๆนะครับรัวๆภาษาวัยรุ่นบอกอย่างนั้นใช่ไหมฮะเราจะได้เป็นเพื่อนเข้าใจสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวตอนนี้อยากจะพูดจะคุยกันให้แบบเอาเป็นว่าครบทุกวงจรเลยก็เป็นไปได้นะครับหลายคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวจะเป็นยังไง รถทัวร์นำเที่ยวท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมครับเวลาไปในช่วงสุดสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็จะมีรถทัวร์ประเภท2ชั้นนำเที่ยวไปทั้งไทยทั้งต่างประเทศแต่ตั้งแต่เกิดโควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับรถทัวร์นำเที่ยวก็มีปัญหาเกิดขึ้นและโดยเฉพาะยิ่งขับก็ไม่ได้รายได้ก็ไม่มีรถเองก็จอดทิ้งไว้เฉยๆค่าบริการโซหุ้ยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นรวมไปถึงบริการรถทัวร์ต่างๆนำเที่ยวเนี่ยนะครับจะฟื้นคืนชีพในยุคของโควิดได้ยังไงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่วันนี้ต้องคุยกันอีกนิดหนึ่งนะฮะซึ่งเราจะได้พูดคุยกับดร.วสุเชษฐ์ โสภณเสถียรนายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยคือเขาเรียกกันภาษาชาวบ้านว่ารถนำเที่ยวกันนะครับต่อสายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะติด
ครับ
มาสายแล้วนะครับสวัสดีครับดร.วสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม เป็นยังไงฮะสถานการณ์ของโควิดจนถึงขณะนี้รถนำเที่ยวของบรรดาสมาชิกในสมาคมสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
ครับ สถานการณ์ล่าสุดก็รอขึ้นเมรุแล้วครับ ตอนนี้สาหัสสากรรจ์มากๆเลยครับ เพราะว่า
อุ้ย
รถนำเที่ยวเนี่ยเราโดนผลกระทบมาธุรกิจท่องเที่ยวโดนผลกระทบมาเป็นธุรกิจแรกเลย
อืมฮึ
ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยเราแบกรับภาระมาอยู่ประมาณ 6 เดือนไปแล้ว
ครับ
นะครับรถในอุตสาหกรรมนำเที่ยวรถนำเที่ยวทั้งหมดตอนนี้ในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 40,000 คัน
ครับ
นะครับช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยเดือน 7เนี่ยเรามีงานวิ่งทั้งตลาดเลยประมาณแค่ 4,000 คันเท่านั้นคือ 10% จากที่เราได้วิ่งงานจากจำนวนรถทั้งหมด
อืม
นะครับพอมาเดือนสิงหาเนี่ยมีการปลดล็อกตรงนู้นตรงนี้ออกมาก็เริ่มได้มีออกวิ่งบ้างนะครับตอนนี้รถที่วิ่งอยู่ในท้องตลาดทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
จำนวนประมาณได้แค่ประมาณ 20% ของตลาดที่มีอยู่ทั้งประเทศก็คือได้วิ่งงานอยู่ประมาณ 8,000 คัน
อ่าฮะ
นะครับอีก 30,000 กว่าคันตรงนี้เนี่ยจอดสนิทรอวันตายอย่างเดียวครับผม
โอ้ โอ้ครับฮะคือถ้าปกติในช่วงที่ไม่เกิดโควิดที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาตั้ง 39-40 ล้านคนเนี่ยรถที่อยู่ในสังกัดสมาคมเราเนี่ยเรียกได้ว่าออกทุกวันมีจอดอยู่
ครับ ทุกวันครับ
เฉยๆไหมฮะ
ทุกวันครับตลาด
ฮะ
40,000 คันตรงนี้ที่มีอยู่เนี่ยรองรับท่องเที่ยวทั้งปีปีที่แล้ว 40 ล้านคนนะครับในกรณีของอินบาวแล้วก็
อ่า
คนไทยทั้งปีเนี่ยประมาณ 10 ล้านคนที่หมุนเวียนไปเที่ยวกันนะครับแต่ในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติกลายเป็นศูนย์
อ๋อ อ่าฮะ อืม
คนไทยที่เที่ยวเมืองไทยเองหลังจากวิกฤตโควิดที่เริ่มออกเดินทางกันได้เริ่มมีการปลดล็อกเนี่ย
ครับ
เทรนด์ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการเดินทางไปเที่ยวด้วยตัวเอง
อืม
จะเห็นว่าตามเมืองหลักสำคัญสำคัญต่างๆนะครับจะมีการขับรถไปเที่ยวเองมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไปกันเองค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ อ่าฮะ
การเช่าเหมารถนำเที่ยวเนี่ยยังมีน้อยมากนะครับเพิ่งจะเริ่มเมื่อ2วันที่มีประกาศออกมาเรื่องของการปลดล็อกเรื่องที่นั่งนะครับว่าให้นั่งได้เต็ม
อืม อ่า
100% เพราะเดิมเนี่ยนั่งได้ 70% จำนวนที่นั่งก็หายไปการเดินทางเนี่ยแทนที่คันนึงจะนั่งได้
ใช่ อ่า
40-50 คนก็เหลือ 20 คน 30 คน
อ๋อ
ซึ่งทำให้เป็นต้นทุนของการเช่าที่ถ้าจะไปคณะ 50 คนอาจจะต้องเช่ารถเป็น2คันเป็นต้นทุนเพิ่มขึ้น
อ๋อ
นะครับก็ยังโชคดีที่ได้ปลดล็อกออกมาเมื่
ฮะ
อ2วันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการภาครัฐที่อุดหนุนด้านการท่องเที่ยวก็คือโครงการ
ฮะ ฮะ
เที่ยวปันสุขคือการนำอสม.ออกไปเที่ยว
ครับ
ตามพื้นที่ต่างๆบ้างก็เริ่มมีงานเข้ามาบ้างใน ส่วนตรงนี้ก็ได้อีกสักประมาณ 10% เท่านั้นครับ
อืมฮะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าหลังจากปลดล็อกนั่งกันได้เต็มไม่ต้องมีระยะห่างแล้วก็มีโครงการเข้ามาช่วยฟังอย่างนี้แสดงว่ากระเตื้องขึ้นมาได้ถึงนาทีเนี่ยประมาณ 30% ของจำนวนรถทั้งหมดใช่ไหมครับ
ยังได้อยู่ประมาณสัก 25% เท่านั้นครับ
25% เท่านั้นเองอ๋อครับฮะ
ใช่ครับที่เหลืออยู่อีกประมาณ
ฮะ
30,000 คันเนี่ยยังนิ่งสนิทอยู่ครับเพราะว่า
อืม
หลายๆส่วนเนี่ยโครงการภาครัฐที่ออกมาตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นโครงการที่ดีแต่ว่า
อืม
ในการทำงานตรงนี้เป็นการทำงานที่ต้องผ่านบริษัททัวร์แล้วก็ต้องทำงานให้เสร็จถึงจะเบิกจ่ายได้
ครับ
นะครับบางคันเนี่ยอยากวิ่งงานอยากได้งานแต่เงินสำรองที่จะเติมน้ำมันเนี่ยไม่มีแล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็รถที่จอดมา6เดือนเนี่ย
ฮะ
เริ่มมีความสึกหรอมีความเสียหายต้องมีการ maintenance ระบบไฟระบบแอร์
อืม
ระบบช่วงล่างต่างๆพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีเพิ่มเติมเข้ามา
ครับ อืม
เยอะพอสมควรครับ
อืมฮึครับฮะวันนี้ถ้าถามดรวสุเชษฐ์นิดหนึ่งนะครับว่าสมาชิกที่อยู่ในสมาคมแต่ละสมาชิกเขาก็มีจำนวนรถที่ครอบครองเนี่ยแตกต่างกันถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับมีทั้งรายใหญ่รายย่อยครับ
อ่าฮะทีนี้ถ้าถามเขาตรงๆว่ามีสมาชิกที่อยู่ในสมาคมเนี่ยที่ถอดใจไปไม่ไหวแล้วเนี่ยเยอะไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน่าสงสารมากๆเลยก็คือ SME นะครับรายย่อยเจ้าของรถขับเองคันเดียว2คัน3คันไม่เกิน5คันตรงนี้ประสบปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อ่า ครับ
ที่ว่าประสบปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าโครงการเยียวยาของภาครัฐเนี่ยนะฮะที่มีเงินกู้เงินซอฟท์โลนต่างๆออกมาเนี่ย
อ่า ครับ
ส่วนมากที่จะเข้าถึงก็จะเป็นรายใหญ่ที่มี statement ดีๆมีหลักทรัพย์ดีๆมีที่ดินมีอะไรต่างๆที่
อืม
พอจะไปเข้าเอา soft loan เอาเงินกู้ออกมา
อืม
หมุนเวียนระบบเพื่อให้การทำงานมันเดินต่อไปได้แต่สำหรับรายย่อยเนี่ยนะครับเอกสารประกอบการกู้ซึ่งตั้งธงไว้ค่อนข้างที่จะสูงเข้าไม่ถ
ครับ อืมึ
งก็เลยทำให้ไม่สามารถมีเงินที่จะมาหมุนเวียน
ครับ
นะครับค่าเช่าค่าผ่อนเนี่ย ตามโครงการภาครัฐที่สนับสนุนมาให้พักชำระหนี้ได้อะไรได้ตามไฟแนนซ์ต่างๆปัจจุบันตรงนี้เข้าสู่ถึงดิวละพักมา 3เดือน5เดือนตอนนี้ถึงดิวที่จะต้องกลับมาเริ่มชำระละนะครับหลายๆส่วนเลยไม่มีความสามารถในการที่จะชำระหนี้เก่า
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็จะเอางานใหม่เข้ามาวิ่งก็ไม่มีเงินที่จะเอาไป
อ๋อ อ่า
ซ่อมบำรุงแล้วก็เงินสำรองในการที่จะใช้จ่าย
ครับ
ในการที่จะนำรถออกมาวิ่งให้บริการ
อืม
นี่เป็นปัญหาใหญ่โดยเฉพาะยิ่ง
อืม
ปัญหาเนี้ยมันมุ่งตรงไปสู่ SME รายย่อยทั่วประเทศไทยที่เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของรถนะฮะตรงนี้เป็นอะไรที่เราค่อนข้าง
ครับ อืมฮึ
อึดอัดนะครับเพราะว่า
อ่า
หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เราขอภาครัฐเข้าไปช่วยเหลืออย่างเช่นโครงการเยียวยาคือสิ่งที่เราขอช่วยเหลือเงินให้รถต่อคันเนี่ยคันละ
ครับ
5,000 บาทนะครับเหมือนกับที่ช่วยโครงการอื่นๆเกษตรกรคนยากจนบ้างอะไรบ้าง
อ่า ครับ
นะเป็นเวลา3เดือนคือขอคันละ 15,000 นี่เป็นแบบให้เปล่าช่วยเหลือ
อืม
นะครับขอไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนป่านนี้ก็ยัง
ไม่ได้
ไม่มีเรื่องไม่มีข่าวออกมานะครับสอบถามเข้าไปก็ติดตรงนู้นตีกลับมาติดตรงนู้นตีกลับมา
อ่า
นะครับอันนี้ข้อที่1ซึ่ง
ครับ
เราก็มองว่าสิ่งที่เราขอตรงนี้ไม่ได้เยอะ
อืม
เงินคันละ 15,000 บาทตีว่ารถนำเที่ยวตรงนี้มี 40,000 คันใช้วงเงินแค่ประมาณ600ล้านบาท
ครับ
แต่ทีนี้ทางภาครัฐก็มาเกี่ยงบอกว่าการช่วยต้องช่วยทั้งระบบ
เออ
ทางกรมการขนส่งทางบกทำเรื่องขอไปทั้งระบบเลยทั้งรถบขส.รถแท็กซี่รถตู้รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้ให้ช่วยเหลือทั้งระบบซึ่งมันค่อนข้างลำบากคือทั้งระบบเนี่ยใช้วงเงินหลายหมื่นล้าน
อ่า ครับ อืม อืม โอ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขออนุมัติค่อนข้างที่จะยาก
้ อ่าฮะ
เราก็ท้วงกลับไปว่าความเดือดร้อนจริงๆเนี่ยรถนำเที่ยว
ครับ
นะฮะมันไม่มีงานเลยเพราะปิดประเทศล็อกดาวน์ไม่มีงานทั้งคนไทยห้ามเดินทางคนต่างชาติห้ามเข้าแต่ส่วนรายอื่นๆเนี่ยเขายังสามารถให้บริการได้แท็กซี่รถตู้รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้สองแถว
อ่า อ่าอืม
ยังให้บริการยังมีรายได้อยู่แต่พวกเราเนี่ยเป็นศูนย์เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำภาพรวมใหญ่เนี่ยมันก็ขอถึงเราค่อนข้างที่จะลำบาก
อื
นะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราเดือดร้อนจริงๆ
ม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่เราขอความช่วยเหลือเข้าไปคือเป็นขอเป็นกองทุนเพื่อการฟื้นฟูในการนำรถออกมาวิ่งอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่า
อ่าฮะ
เรา จอดรถมาประมาณ6เดือนเนี่ยความสึกหรอความเสียหายเยอะมาก
ครับ
นะครับต่อคันเนี่ยเราประเมินกันว่าคันหนึ่งต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงประมาณคันละ 200,000 บาท
อืมอืม
เราก็บอกว่าขอวงเงินตรงนี้ช่วยอนุมัติเป็นซอฟต์โลนต่างหากเข้ามาได้ไหมเพื่อซ่อมแซมเพื่อฟื้นฟูรถให้ออกมาวิ่งบนมาตรฐานความปลอดภัยให้บริการนักท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานได้
อืม ครับ
ก็ได้รับการตอบมาว่ายังไม่รู้ว่าจะไปขอเงินก้อนไหนออกมาให้
อืม
ทำการกู้ยืมตรงนี้ได้เพราะเราก็บอกว่าถ้าผ่านระบบธนาคารเนี่ยมันคงลำบากมากเราขอเป็นกองทุนอะไรได้ไหมหรือแม้กระทั่งไอ้กกสประมูลเลขสวยในกองทุนความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ย
อืม อ่า อืม อ่า
ก็น่าจะทำโครงการตรงนี้ได้นะครับแล้วอันนี้เราไม่ได้ขอเราแค่กู้แล้วก็มีหลักทรัพย์ก็คือทะเบียนรถซึ่งอยู่กับกรมการขนส่งทางบกตรงนี้
อืม อืม ครับ
นะครับภาครัฐก็ยังไม่ให้ความเหลียวแลในประเด็นตรงนี้กับพวกเราอยู่ครับ
อืม อ๋อครับฮะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเงินที่จะขอเพื่อมาซ่อมบำรุงดูแลรักษารถเงินเพื่อที่จะเข้ามาตรงนี้ไปติดเกี่ยวกับ1ต้องช่วยทั้งภาพรวม2ประเภทรถที่จดทะเบียนในการวิ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ในกรณีประเภทรถที่ขอในการจดทะเบียนในการวิ่งอันนี้ถ้าเราจะขอแบบปรับเปลี่ยนไปเป็นประเภทอื่นในช่วงที่ตอนนี้ต้องปรับตัวช่วยเหลือกันเนี่ยเราเสนอข้อเรียกร้องนี้ได้ไหมฮะ
สิ่งนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้หารือกันว่าทิศทางตลาดการท่องเที่ยวเนี่ยมันคงเปลี่ยนไปเยอะมากนักท่องเที่ยวกว่าที่จะกลับมาน่าจะมาอยู่ประมาณปีหน้า
ครับ
ตอนนี้เราทำเรื่องเข้าไปที่กรมขนส่งทางบกว่าเราจะขอได้ไหมในการที่เรานำรถทัวร์รถนำเที่ยวตรงนี้มาดัดแปลงสภาพรถมาทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับฟู้ดทรัคนะครับแต่ว่านำบัสเนี่ยที่มันไม่มีงานวิ่งและช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยเขาเนี่ยเอามาทำเป็นรถขายอาหารเป็นรถร้านสะดวกซื้อ
อืม อ่า อืม อืม
คล้ายๆกับในต่างจังหวัดก็เป็นพวกรถพุ่มพวงอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้วิ่งเร่ขายคือเราทำเป็นเหมือนมินิมาร์ทเป็นร้านสะดวกซื้อเล็กๆวันหนึ่งเราก็ไปจอดอยู่ตามสถานที่ต่างๆดัดแปลงสภาพรถจากรถโดยสารเนี่ยปรับปรุงสภาพหน่อยอะไรหน่อยแล้วก็ย้ายหมวดทะเบียนมาใหม่
อ่า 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 ครับ
ทำไมถึงต้องย้ายหมวดทะเบียนเพราะในกรณีของรถโดยสารเนี่ย
อืม
ค่าภาษีแพงกว่าต้องมีการทำประกันภัยต่างหาก
อืม
ต้องมีการทำติดตั้งระบบ GPS นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของ
อืม
New Normal ในการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในมือของเราเองมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะถ้ามีตรงนี้ได้เนี่ยถ้าภาครัฐอนุเคราะห์หรือว่าอนุมัติให้เราทำตรงนี้ได้ผมคิดว่า
ครับ อืม ฮะ
อย่างน้อยๆเนี่ยอีกประมาณ 5,000 ถึง 10,000 คันเนี่ยจะได้เปลี่ยนอาชีพไปการทำอย่างอื่น
ฮะ อ๋อ
นะครับไม่ตกงานนะแล้วก็สามารถที่จะ
อ่า
มีรายได้เข้ามาแล้วก็สร้างความสุขมวลรวมให้กับประชาชนในพื้นที่ตามต่างจังหวัดนะครับเพราะตอน
อ๋อ
เมื่อก่อนในอดีตการท่องเที่ยวบูมบูมเนี่ยเขาขายนาขายวัวขายควายมาซื้อรถปัจจุบันเนี่ยรถไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ฮะ เออ
ธนาคารก็ไม่รับจดจำนองนะครับไฟแนนซ์ก็ไม่รับนะผ่อนชำระหนี้ก็ไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องนำเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่ตรงนี้มาดัดแปลง
อืม อ่าฮะ
ปรับปรุงแล้วก็มาทำให้มันเป็นอาชีพใหม่เกิดขึ้นมาให้ได้เพื่อรองรับสถานการณ์ในปัจจุบันตรงนี้เราทำเรื่องขอเข้าไป
อืม ฮะ
เป็นเดือนละก็ยังไม่มีเสียงตอบรับว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติหรือทำอย่างไรต่อพวกนี้ครับ
อ่าฮะรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ทำขอเข้าไปก็คือการงดเว้นภาษีประจำปี 63 แล้วก็ไอ้ค่า GPS ที่ติดตั้งบนรถถ้าในกรณีที่ต้องเปลี่ยนประเภทรถมาเป็นจดทะเบียนเพื่อช่วยเหลือให้มีรายได้เข้ามาเฉพาะหน้าเรื่องตรงนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ตัวนี้ก็เงียบอีกเหมือนกันนะครับเราทำเรื่องขอไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เพราะว่า
ฮะ อืม
โรงแรมเอ่ย คนอื่นๆเอ่ยเนี่ยเขาได้รับการยกเว้นภาษีแม้กระทั่งภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีประจำปีต่างๆนะครับใช้พรกฉุกเฉินออกมาตรการในการช่วยเหลือในการงดเว้นภาษีไม่ต้องชำระแต่รถทัวร์พวกนี้ต่อคันเนี่ยภาษีที่เข้ารัฐปีละ
อืม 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 อืม
4,000 กว่าบาทตรงนี้เนี่ย
อืม
เราขอยกเว้นนะครับว่าปีนี้ไม่เก็บภาษีเราได้ไหมแต่เราจะนำรถมาตรวจสภาพเหมือนเดิมนะเพื่อไม่ให้ขาดการ
อืม
ขาดสภาพในการที่จะนำมาวิ่งในอนาคตถ้ามันมีงานกลับมาได้
ครับ
นะครับทางภาครัฐก็ไม่อนุญาตทีนี้บอกว่าถ้าเงิน
อืม
4,000 กว่าบาทตรงนี้คือที่ภาครัฐเสียรายได้
อืม
แต่ภาครถเนี่ยภาคผู้ประกอบการไม่ได้เสียแค่ 4,000 กว่าบาท
อืม
นะครับเราจะต้องเสียค่า GPS ที่ต้องติดตั้งทั้งที่รถจะไม่ได้วิ่ง
เออ
ปีหนึ่งหลายพันบาทค่าประกันภัยที่จะต้องนำมาจ่ายอีกปีหนึ่ง
อือฮะ
2-3 หมื่นบาท
ครับ
นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการต่อทะเบียนต่อครั้งเนี่ยนะในการชำระภาษีเนี่ยมันมีรายจ่ายอื่นแฝงออกมาตกคันละประมาณ 30,000 กว่าบาทซึ่งตรงนี้เราก็บอกว่าขอกรมยกเว้นก่อนได้ไหมกรมก็บอกว่าติดในเรื่องของพรบการคลัง
โอ้ เออ อืม
ติดนู่นติดนี่ก็บอกว่าก็ช่วยผลักดันให้หน่อยได้ไหมก็ไม่มีคำตอบ
อ๋อ
นะครับว่าจะทำอย่างไรช่วยเหลืออะไรอย่างไงเราได้บ้างนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเดือดร้อนจริงๆ
อืม ครับ
การที่จะบอกว่ากรมบอกว่ามีวิธีการคือให้ไปทำแจ้งหยุดใช้ชั่วคราวแจ้งเลิกใช้ชั่วคราว
อืม
ตรงนี้ในกรณีที่เป็นรถเงินสดทะเบียนอยู่กับเจ้าของเนี่ย
อืม
สามารถที่จะทำได้แต่
อืม
60-70% รถติดภาระหนี้สินกับธนาคารหรือไฟแนนซ์นะครับซึ่งพวกนี้มันจะไม่สามารถแจ้งยกเลิกได้เพราะว่าระเบียบของสถาบันการเงินเนี่ยรถจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมจะต้องไม่หยุดวิ่งจะไม่ต้อง
โอ้ เออ ฮะ
มีระบบต่างๆพวกนั้นเล่มทะเบียนจะต้องอยู่กับสถาบันการเงินต่างๆมันเป็นข้อที่ติดขัดเดดล็อกกันอยู่หลายตัวนั่นแหละครับ
ครับ อ่าฮะโอ้โหฟังจากดรวสุเชษฐ์พูดถึงเนี่ยล็อกหลายชั้นมาก
ครับสาหัสครับ
แล้วแต่ละกุญแจจะคลายล็อกก็หาดอกยังไม่เจออีกนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะฮะสมมุติเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เราจะใช้ความพยายามอีกครั้งหนึ่งไหมซึ่งขณะนี้รัฐมนตรีคลังก็คนใหม่แล้วถ้าหากว่าสมมุติขออีกรอบแล้วไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะกรณีเลวร้ายที่สุดของวงการรถนำเที่ยวจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อย่าเพิ่งเอาเป็น worst case เลยนะเอาเป็น best case ที่ดีที่สุดนะครับสถานการณ์ปัจจุบันตรงนี้ถ้าไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาหรือการกระตุ้นในการเดินทางภาครัฐนะครับ
อ่า ครับ อืม
ออกมาตรงนี้เนี่ยไตรมาสที่3เนี่ยสิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนกันยาเนี่ย Q3 เนี่ยณวันนี้พอไฟแนนซ์สถาบันการเงินเริ่ม
ครับ
ไม่ปลดล็อกในการผ่อนชำระหนี้จะมีปริมาณรถตอนนี้รถทั้งหมดเนี่ยที่มีภาระหนี้สินอยู่เนี่ยประมาณ
อ่า
70% ก็ตกอยู่ประมาณสักเกือบ
ครับ
30,000 คัน
อืม
ในตลาดนะครับที่มีภาระหนี้สินใน Q3 ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยหนี้เก่าหนี้ใหม่ต่างๆที่มีพอกพูนเข้ามาเนี่ยผมว่ารถจะต้องโดนยึดหรือจะต้องติดเป็น
อืม
NPL เนี่ยไม่ต่ำกว่า 10,000 คัน
อืม
นะครับแล้วก็ ต่อไป ในกรณีของ worst case ถึงสิ้นปียังไม่มีอะไรเข้ามากระตุ้นให้มีรายได้เพิ่มหรือสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพทำอย่างอื่นได้
อืม
นะครับไม่ต่ำกว่า 50% รถ 20,000 คันโดนยึดแน่นอนแล้วก็ผ้ประกอบการที่เกี่ยวข้องคนขับรถเด็กรถช่างประจำอู่เจ้าหน้าที่ประจำออฟฟิศ
อืมู อืม
นะครับตรงนี้เป็นเรือนแสนคนจะต้องตกงาน 100% แน่นอนครับเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราสะท้อนไปถึงภาครัฐนะครับแล้วก็อยากให้ทางครม.ใหม่ทางท่านรัฐมนตรีคลังใหม่ช่วยหยิบยกประเด็นพวกนี้
อืม อืม อ่า
ขึ้นมาพิจารณาแล้วก็หาทางช่วยเหลือผู้ประกอบการตรงที่เป็นเรื่องด่วนเพราะว่า
อ๋อ
อดีตที่ผ่านมาการท่องเที่ยวทุกคนทราบอยู่ว่า
ครับ
ทำรายได้อันดับต้นๆของประเทศไทย
ใช่
รถนำเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งในองคาพยพที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมากแต่วันนี้เมื่อเกิดปัญหาตรงนี้
อืม อืม
เรานั่งมองตาปริบๆธุรกิจอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งรายใหญ่ต่างๆกลุ่มทุนใหญ่ต่างๆได้รับการช่วยเหลือเต็มที่แต่ผู้ประกอบการด้านการขนส่งกลับไม่ได้รับการเหลียวแลจากภาครัฐในโครงการใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราได้มาแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองก็คือในเรื่องของเงินประกันสังคมให้กับพนักงานเท่านั้นนอกนั้นเรื่องอื่นๆเราไม่เคยจับต้องได้ไม่เคยมาถึงพวกเราเลยครับ
อืม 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 อ๋อครับฮะโอ้ฟังแล้วก็รู้สึกอยากเป็นกำลังใจช่วยไม่อยากให้เจอ worst case หรืออะไรเลยนะฮะแต่ว่าอย่างตอนนี้มันก็มีโครงการของภาครัฐที่เข้ามาช่วยเช่นเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับเราได้เอารถในสมาชิกของเราเนี่ยเข้าโครงการนี้ด้วยไหมครับ
ขอบพระคุณครับ ครับในโครงการตรงนี้เนี่ยภาครัฐมีอยู่2โครงการโครงการที่1คือเที่ยวปันสุขในเรื่องของการนำอสม
อ่า
นะครับการคืนความสุขให้ทางการแพทย์เนี่ยตรงนี้เราได้รับอานิสงส์
อ๋อ
โดยตรงเพราะว่าในระเบียบระบุว่าให้เดินทางโดยบริษัททัวร์และเดินทางโดยรถขนส่งโดยสารนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้ซึ่งคิดว่าในตรงนี้สามารถที่จะในช่วงเวลา3เดือนในโครงการนี้ลดประมาณสัก
ใช่
เราน่าจะได้วิ่งอยู่ประมาณสักเที่ยวนะครับถัวเฉลี่ยก็ประมาณ
อ่า
7-8 พันคันน่าจะได้วิ่งงานตรงนี้เพื่อเอามา
อืม
ช่วยเหลือสภาพคล่องได้นิดนึง
อ่า
นะครับอีกหนึ่งโครงการคือเที่ยวปันสุขอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆที่สุดเลยของคนทำรถนะครับ
ฮะ
เดิมโครงการนี้ออกมาเนี่ย ผู้ที่มีสิทธิ์ได้ก็คือโรงแรม
อืม
นะครับสามารถใช้สิทธิ์ในการเช่าโรงแรมได้
ครับ
ร้านอาหารใช้สิทธิ์ในร้านอาหารได้
อืม
สายการบินสามารถใช้สิทธิ์ในสายการบินได้หมวดที่4ที่เคยได้ในครั้งแรกที่พิจารณาออกไปก็คือในการรถเช่ารถโดยสาร
อืม อืม
แต่อยู่ๆโดนมติครม.ออกมาบอกว่าตัด โครงการตรงนี้ตัดโควต้าของรถโดยสารออกไม่ให้
เออ
เราก็ถามไปว่าเอาทำไมถึงไม่ให้เพราะเราก็เกี่ยวข้องกับการนำเที่ยวเหมือนกันการที่เขาเดินทางไปเที่ยวตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
เออ เออ
สามารถที่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็เช่ารถได้หรือแม้กระทั่งรถเช่าอย่างเช่นพวกรถยนต์รถต่างจังหวัดรถเล็กรายย่อยพวกนี้ก็สามารถที่มีรายได้ตรงนี้รถตู้ได้หมดเขาบอกว่า
เออ ครับ
มันไม่สามารถตรวจเช็คได้ว่าคุณเดินทางข้ามจังหวัดข้ามพื้นที่ไหมซึ่งเรื่องนี้มันยิ่งเป็นการแยกกันใหญ่เลยเราก็บอกว่ารถทุกคันรถโดยสารสาธารณะทุกคันโดยบังคับ ที่กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมบังคับให้ติดระบบ GPS นะครับเราเสียเงินค่าติดปีละหลายพันตรงนี้เราโดนจับกลับจาก
ใช่ เออ
GPS ทุกวันซึ่งเขารู้จุดว่าเราอยู่จังหวัดไหนความเร็วเท่าไหร่เราวิ่งยังไงเวลากี่โมงทุกอย่าง
เออ อือฮึ
แต่ทำไมตรงนี้ถึงตอบคำถามบอกว่ามันเอาไปเช็คไม่ได้ว่ารถอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนซึ่ง Data ข้อมูลของภาครัฐตรงนี้
อืม
มันควรที่จะลิงก์กันได้ทั้งระบบแต่อยู่ๆมาตัดโควต้าเราออกโดยที่ไม่ถามเราสักคำว่าเราทำได้หรือไม่นะครับในโครงการตอนแรกบอกมีเราแล้วอยู่ๆก็ตัดใช้อำนาจอะไรก็ไม่รู้ตัดพวกเราออกไปเลยเราไม่มีสิทธิ์ในการจับต้องโครงการตัวนี้ซึ่งเป็นเม็ดเงินภาครัฐจำนวนเยอะมากนะครับก็เป็นที่น่าเศร้าใจของผู้ประกอบการในวงการรถของพวกเราเต็มที่เลยครับ
อืม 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 ครับฮะโอ้โห ดรวสุเชษฐ์ครับคือตอนนี้ฟังไปเราก็เข้าใจในสถานการณ์กันดีดูเหมือนว่าเราจะยิ่งกว่าลูกเมียน้อยอีกนะฮะคือไม่ได้รับการดูแลอะไรเลยสักอย่างเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวในเดือนหน้าจะมีลองวิกเอนเกิดขึ้นถึง4วันติดต่อกันแล้วก็บอกล่วงหน้ามาถึงครึ่งเดือนด้วยเนี่ยนะฮะในมุมมองดรวสุเชษฐ์คิดว่ามันพอช่วยไปอีกระยะหนึ่งอีกเฮือกหายใจหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ครับ Long Weekend เนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกเลยว่าโครงการตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีเพื่อกระตุ้นรายได้การท่องเที่ยวเพราะว่า
อืม
การท่องเที่ยวไม่ได้มีแค่รถมีทั้งโรงแรมมีทั้งสถานที่พักมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยมีการเดินทางดีมากนะครับจะมีการกระจายรายได้แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะในการที่จะเดินทางเป็นหมู่คณะ
อืม ครับ อืม
เป็นกรุ๊ปทัวร์พวกนี้ค่อนข้างที่จะยาก
อืม
นอกจากว่าภาครัฐจะทำโครงการนำร่องอย่างเช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโครงการอะไรขึ้นมาแล้วก็นำพาประชาชนไปเที่ยว
อ่า
นะครับช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนให้มันลดลงบ้างนะครับหรือมีโครงการจัดทัวร์จัดอะไรต่างๆขึ้นไปหรือแม้กระทั่งอย่างยิ่งคือภาครัฐเองเนี่ยนะครับเคยมีคำสั่งช่วงสมัยคสช.ตอนนี้ก็ยังเป็นคำสั่งคาอยู่ว่า
อ่า ครับ อืม
ห้าม ท้องถิ่นนำ คณะประชาชนพี่น้องประชาชนตามท้องถิ่นต่างๆออกเดินทางเป็นหมู่คณะ
เออ
นะครับซึ่งยังติดล็อกตรงนี้อยู่
อ๋อ
นะฮะเราก็ขอไปว่าปลดล็อกตัวนี้ที
เออ
จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นอยู่แล้วอบต.อบจ.เขาอยากออกเดินทางพาชุมชนออกไปเที่ยวไปดูงานไปศึกษา
อืม อืม
นอกงานซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เม็ดเงินกระจายรายได้ออกไปเยอะมากแล้วก็ยังติดล็อกอยู่แล้วงบประมาณภาครัฐที่ผ่านมานะครับในการตัดงบที่เอาไปช่วยโควิดตรงนี้
อ๋อ ฮะ ฮะ
95% ของทุกหน่วยงานตัดในเรื่องของการศึกษาดูงานออกทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางออกนอกพื้นที่ไม่มี
อืม ครับ
เราก็เลยขอภาครัฐว่างบค้างท่อที่มีเหลืออยู่เนี่ยในช่วงสิงหากันยาปลายปีงบประมาณตรงนี้
อ๋อ เออ
ทุกภาครัฐจัดได้ไหมจัดเดินทางออกนอกพื้นที่คุณข้ามจังหวัดก็ได้
เออ
นะจังหวัดใกล้เคียงกันคุณจับมือกันคุณข้ามจังหวัดติดกัน
อ่าฮะ
ระยะยาวคุณข้ามภาคได้ไหมตรงนี้เมื่อมันมีการเดินทางมันสามารถที่จะกระตุ้น
เออ อ่า
รายได้ให้กับ ทุกธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวตรงนี้ได้โดยตรง
ครับ
นะครับมันจะช่วยได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เร่งสะท้อนตรงนี้ออกมาด้วยไม่ใช่สั่งแต่วันหยุดอย่างเดียวแล้วพอมีวันหยุดปุ๊บคนก็ไม่ไปไหนคนก็ไปเฉพาะในพื้นที่หลักๆสังเกตได้ว่าที่ผ่านมาเราพยายามทำเรื่องของเมืองรองในการท่องเที่ยว
อืม เออ อืม ใช่ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันตรงนี้เป็นเมืองหลักเท่านั้นเองเมืองหลักๆรอบกรุงเทพรอบพื้นที่ต่างๆเท่านั้นที่มีนักท่องเที่ยวไปเยอะแล้วก็เดินทางกันไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้
เออ อืม อืม
รัฐมุ่งเน้นในเรื่องของการเดินทางเป็นหมู่คณะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับเพราะกลุ่มบริษัททัวร์อีกหลายหมื่นบริษัทที่กำลังจะล้มหายตายจาก
อืม ครับ
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับชาวบ้านชาวชุมชนแม่ค้าไก่ปิ้งริมถนน
อืม
คนขายเตียงผ้าใบริมชายหาด
ครับ
แม่ค้าส้มตำตามน้ำตกต่างๆพวกนี้เขารอความหวังจากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวอยู่เม็ดเงินเมื่อมันมีการหมุนเวียนตรงนี้มันก็ทำให้เกิดสภาพคล่องมีเงินผ่านมือมีเงินหมุนเวียนกันได้ตรงนี้ผมอยากให้ภาครัฐเร่งในการ
อืม อืม ฮะ อา
นโยบายต่างๆพวกนี้ออกมาให้ชัดเจนแล้วก็กระตุ้นโดยตรงโดยมุ่งเน้นผลักดันเต็มที่ตรงนี้ในระยะเวลาอันใกล้เป็นเรื่องเร่งด่วนครับ
ครับ อืม อืมครับโอ้โหนี่ยังไปเจอเกี่ยวกับล็อกกฎหมายเรื่องของพื้นที่การนำเที่ยวอีกต่างหากเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น long weekend ข้างหน้านี่แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเหมือนกันจากบรรดารถนำเที่ยวเนี่ยนะฮะอ่า
ใช่ครับ ยังไม่น่าจะได้ประโยชน์อะไรอานิสงส์ไม่น่าจะถึงมากลุ่มคนนำเที่ยวเพราะแต่เดิมเนี่ยนะฮะในช่วงนี้เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วง
ครับ ครับ
high season เลยสิงหากันยาเนี่ยหน่วยงานภาครัฐจะเดินทางกันเยอะ
เอาเหรอ เออ
นักเรียนต่างๆอะไรต่างๆก็เดินทางทัศนศึกษาเดินทางเข้าค่ายกันปีนี้ทุกอย่างปิดหมด
เออ อ๋อ
deadlock กันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องทำอย่างไรคงต้องรีบหารือกันว่า
อ๋อ ฮะ
เร่งยังไงให้มีการเดินทางเพิ่มขึ้นครับ
ครับฮะดรวสุเชษฐ์ครับอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาทั้งเฉพาะหน้าระยะกลางซึ่งก็คงจะต้องผลักดันแล้วก็ต้องพยายามสู้กันต่อไปในปัจจัยภายในประเทศของเราเองเนี่ยนะครับแต่ว่าปัจจัยนอกประเทศก็คือว่านาทีนี้วัคซีนที่จะสมบูรณ์แบบจริงจังคนต่างประเทศจะเดินทางกลับเข้ามาเศรษฐกิจต่างประเทศจะฟื้นแล้วเราจะรับนักท่องเที่ยวกลับมาได้เนี่ยนะฮะคำถามผมตรงๆเลยฮะเรายังยืดลมหายใจของเราได้นานแค่ไหนที่จะเห็นตรงนั้นกลับมาครับ
ครับ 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 คือเรามองกัน ในแง่โชคดีที่สุดเนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะเดินทางกลับมาได้หลังมีวัคซีนเรากะว่าวัคซีนจะมีประมาณปลายปีนี้
อืม
เดินทางให้อย่างเร็วที่สุดฟลุกๆเลยก็น่าจะประมาณตรุษจีนประมาณกุมภา
อ่า
ที่คาดหวังว่าความน่าจะเป็นก็ประมาณเดือนเมษา
อ่า
นะครับซึ่งจากวันนี้ถึงเดือนเมษาเนี่ยประมาณ7เดือนผมคิดว่าเพื่อนธุรกิจเพื่อนร่วมธุรกิจผมสมาชิกผมเนี่ยน่าจะล้มหายตายจากไปไม่ต่ำกว่า 50% ละ
เออ
กว่าที่จะรอถึงนักท่องเที่ยวกลับมาในเดือนเมษา
อ่าโอ้โห
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องเผชิญ
อืม
กับสิ่งตรงนี้แล้วก็อย่างที่เรียนว่า
อืม
นอกจากมันจะปิดธุรกิจตรงนี้เนี่ยคนในอุตสาหกรรมรถโดยสารนำเที่ยวอีกประมาณ100,000
อืม
คนเขาตกงานแน่นอน
อืม โอ้โห
นะครับครอบครัวเขากลับไปต่างจังหวัดจะไปทำมาหากินอะไรทุกวันนี้ภาระหนี้สินทุกคนแบกรับกันเต็มที่อยู่
เออ
นะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องดูถึงได้นำร่องว่า ทำอย่างไรให้แปรสภาพรถตรงนี้ไปทำมาหากินอย่างอื่นก่อน
เออ
เมื่อนักท่องเที่ยวกลับมามันไม่กลับมาหรอกครับทีหนึ่ง40 ล้านคนปีหน้ามา10
เออ
ล้านคน15 ล้านคนก็เป็นบุญโขแล้ว
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะยากและก็ลำบากในการดำรงธุรกิจในเรื่องของรถนำเที่ยวแล้วก็อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้ครับ
ครับ อืมฮะ7 เดือนนี่คือมองได้อย่างสวยที่สุดแล้วใช่ไหมครับฮะ
7 เดือนเนี่ยคือ best case เลยว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาในช่วงเมษา
อ่า
นะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยถึงกลับมาเขาก็จะไม่ได้กลับมาบูมเต็ม 100% ก็น่าจะมาประมาณสัก
ฮะ
20% 30% แต่ณวันนี้สิ่งที่ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดหรือยังไม่สร้างความมั่นใจให้กับต่างชาติแน่ชัดว่าเขาจะกลับมาเที่ยวบ้านเราไหมเรายังไม่มีการเปิดให้สายการบินเข้าเรายังล็อก
อ่า อ่า เออ
การเดินทางเข้าประเทศไทยได้เฉพาะคนบางกลุ่ม 6-7 กลุ่มเท่านั้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเพื่อจะมาทำธุรกิจทำ
ใช่ อืม
พักผ่อนหรืออะไรต่างๆซึ่งเราก็พยายามทำตอนแรกที่โครงการ Travel Bubble เพื่อการนำร่องสร้างความมั่นใจ
อืม ครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆที่จะกลับเข้ามาในอนาคต
อืม
นะครับก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองจากภาครัฐออกมาเป็นรูปธรรมครับ
อืมฮึครับฮะดรวสุเชษฐ์ครับไหนๆคุยกันก็เอามันแบบให้สุดๆกันไปเลยนะฮะถ้าต้องเจอระบาดรอบที่สอง
ครับ
เราคิดกันยังไงฮะ
ครับ ถ้ามีรอบที่2นะครับก็คิดว่า มันก็คงจะอยู่ไม่รอด
อืม
นะครับในส่วนของธุรกิจตัวนี้นะครับเพราะแค่รอบแรกแล้วยังไม่มีการระบาดรอบ2อยู่ผมว่าก็ล้มหายตายจากกันไป 50% แล้ว
อืม
นะครับถ้ามีการระบาดรอบ2ก็ตอนนี้ก็คงต้องหาอาชีพใหม่ในการทำซึ่งก็ยังคิดกันไม่ออกว่าเราจะไปทำมาหากินอะไรกัน
เออ
นะครับอันเนี้ยถ้ามีรอบ2เข้ามาเนี่ยเรายอมรับสภาพเลยว่าเราตายสนิทแน่นอนครับ
อืมครับฮะโอ้เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ฟังจากผู้ประกอบการของรถนำเที่ยวที่เราก็เห็นกันชัดๆนะครับว่าทุกครั้งของการเข้ามาของนักท่องเที่ยวนั้นกลุ่มนี้ก็มีเม็ดเงินสะพัดครอบครัวก็ไปได้ธุรกิจนี้ก็ไปรอดนะครับวันสิ่งวันนี้ที่ดร.วสุเชษฐ์ได้พูดคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราเอาใจช่วยนะครับแล้วเราก็จะสะท้อนเรื่องนี้ออกไปนะฮะว่าหวังว่านะครับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เขาจะฟังเราบ้างแล้วก็จะแก้ไขกับเรานะครับสำหรับดร.วสุเชษฐ์นะฮะ
ใช่ ครับผม ครับก็คาดหวังแล้วก็ภาวนานะครับพวกผมก็ทำบุญ ขออานิสงส์ผลบุญให้ ส่งมาถึงพวกเราผู้ประกอบการที่ทำมาค้าขายกันโดยสุจริตตรงนี้นะครับให้ได้รับอานิสงส์ในการประกอบอาชีพต่อไปได้ในอนาคตครับผม
ครับฮะขอบพระคุณครับดร.วสุเชษฐ์โสภณเสถียรนายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งทั่วไทยขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าถ้ากรณีสุดๆนะฮะคือรอบ2เขาหมดแน่นอนครับหันหาอาชีพใหม่หมดเลยแล้วรถพวกนั้นจะไปไหนนะครับแต่ว่าฟังดูทั้งหมดก็คือแต่ละล็อกแต่ละการร้องเรียนยังไม่ได้รับการตอบโจทย์อย่างชนิดที่เต็มจริงๆนะครับและโดยเฉพาะยิ่งขณะนี้ก็มีรัฐมนตรีคลังชุดใหม่เข้ามาแล้วรองนายกสายเศรษฐกิจก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วรวมไปถึงการทำงานของภาคต่างๆแล้วนี่ดีนะฮะที่เรามีปัจจัยในประเทศว่าเราไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศตอนนี้ถึงวันที่กว่า80วันเข้าไปแล้วแล้วก็ช่วยด้วยนะครับว่าทั้งหมดนั้นคงต้องช่วยคนไทยเข้าไปด้วยกันนะครับเรื่องราวอย่างนี้พบกันได้เป็นประจำใน คุยกับบัญชามิสเตอร์บันกันเป็นประจำนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์แล้วท่านจะรู้ครับว่านาทีนี้ชั่วโมงนี้ต่อไปจากนี้อนาคตจากนี้เนี่ยธุรกิจเศรษฐกิจและการเคลื่อนไหวการเงินการทองทุกสิ่งทุกหมดเนี่ยภายใต้ยุคโควิดเขาเปลี่ยนเราไปถึงจุดไหนอย่างไรและท่านจะรอดหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้หมดเวลานะครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Follow และดูย้อนหลังในทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น www.mrban.com YouTube Mr. Ban กด subscribe และใน Facebook ของ Mr. Ban ด้วยพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ